ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ ไปจะ weekly report ครั้งที่ 6 ของหน่วยงาน WeCare ในส่วนของ Marketing นะครับ ในภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมของสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีการประชุม นะครับ WeCare ประจำสัปดาห์ ซึ่งมีรายงานการประชุมออกไป ก็มีเรื่องที่จะต้อง ดำเนินการนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรามีการต่อสัญญาขายฝากของบ้านทีรินนะครับ โดยพี่หนึ่งได้จัดส่งเอกสารสัญญาต่ออายุสัญญาอีก 1 ปีไปให้แล้วนะครับ เพื่อเมื่อหากได้สัญญาขายฝากตัวนี้กลับมาเนี่ย เรา ก็จะสามารถนำสัญญาขายฝากนี้ไปนำเสนอกับนักลงทุนได้ ซึ่งมีคนสนใจอยู่มานักคน 2 คนอยู่ตอนนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการต่อสัญญาของคุณชุติกรที่จะหมดลงในตั้งแต่ผืนสารยานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้ส่งเรื่องไปให้ว่าแกอยากได้ผลตอบแทนเพิ่มเติม ซึ่งผมได้ส่งเรื่องนำเสนอให้กับพี่ก๊อฟไปแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับรอพี่ก๊อฟตอบกลับมานะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินของคุณวัฒนาในกรรมสิทธิ์ที่ดินในอำเภอสมุยนะครับ ซึ่งได้ประสานกับทางพี่หนึ่งน่าจะเสร็จน่าจะมีการโอนนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับทำเรื่องโอนสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ตารางส่งทรัพย์นะครับของกรุงเทพและอุดรเนี่ยทำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแนบเข้าไปให้พี่ก๊อฟพิจารณาอีกทีหนึ่งซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับมีเคสสวยทั้งสิ้น 8 เคสด้วยกันนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่คอนโดสุขุมวิท4 ล้าน เอาล้าน 7นะครับ บ้านสร้างเองนะครับ ล้าน 3เอา700,000นะครับ ที่ดินเชียงใหม่นะครับ2 ล้าน 2เอาล้าน 2นะครับทาวน์เฮาส์นะครับ3 ล้านเอาล้าน 5นะครับ และก็ทาวน์โฮม1 ล้านเอา400,000อาคารพาณิชย์ของพี่ก๊อฟที่ส่งเข้ามาที่สมุทรปราการ4 ล้าน 5 4 ชั้นครึ่ง20 ล้านเอา12 ล้าน และก็ ทาวน์โฮม3 ชั้น 3.7 ล้านเอา2 ล้าน 5แล้วก็บ้านลาดพร้าว101นะครับล้าน 5เอา600,000ซึ่งผมได้ส่งไปให้น้องๆนะครับ ส่วนเคสที่โดนสำหรับของนุ่นนะครับสุขุมคอนโดสุขุมวิท นะครับที่4 ล้านเอาล้าน 7เนี่ย ลูกค้าเพิ่งส่งต่อเข้ามาวันนี้เป็นลูกค้าต่างชาติก็มีคนสนใจนะครับ มีคนสนใจเหมือนกันทั้งคุณชาวริตคุณมนูลูกค้าเชียงใหม่สนใจอยู่ แต่ว่า ก็รอเอกสารนะครับเขายังไม่ส่งเอกสารเข้ามานะครับ ส่วนของนุ่นก็จะมีอีกอันนึงก็เป็นบ้านลาดพร้าวนะครับที่บอกว่าล้าน 5เอา600,000ก็มีคุณวชิรพงศ์สนใจ ตัวอื่นยังไม่มีคนสนใจนะครับตัวอื่นยังไม่มีคนสนใจของนุ่นก็จะ มีเป้าอยู่ที่คอนโด นะครับ แล้วก็บ้านลาดพร้าว101นะครับ ของขิมเองนะครับของคุณพงษา กับคุณชวนชัยเนี่ยสนใจในตัวของคอนโด นะครับคอนโด4 ล้านเอาล้าน 7นะครับ ของปุ้ยก็เช่นเดียวกันครับของปุ้ยก็เช่นเดียวกัน สนใจคอนโด คุณอาคเดชสนใจคอนโด4 ล้านเอาล้าน 7ตรงสุขุมวิท39เนี่ยสนใจเหมือนกันคุณอาคเดชนั้นแสดงว่า เป้าณตอนนี้ก็จะมีสำหรับที่เสนอลูกค้าและดุนโดก็มีคอนโดสุขุมวิท39 4 ล้านเอาล้าน 7นะครับ แล้วก็บ้าน ลาดพร้าว101นะครับล้าน 5เอา600,000 คอนโดเนี่ยฮะเนื่องจากว่าเป็นเคสของต่างชาติเนี่ยก็ได้น้องขิมประสานซึ่งเขาบอกเขายังไม่สะดวกที่จะคุยกับเราเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะให้ประสานอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับส่วนบ้านลาดพร้าว101เนี่ยประสานไปแล้วนะครับลูกค้าอยู่เชียงใหม่จะกลับมาและส่งเอกสารให้เรา พร้อมคุยกับเราเนี่ยสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกันนะครับทั้ง2เคสเนี่ยก็จะเป็นเคสที่ตามในสัปดาห์หน้าของ Marketing นะครับ ก็ ภาพรวมหากมานั่งตรงนี้แล้วเนี่ยฮะเราก็จะตามงานได้เร็วขึ้นนะครับว่ามีเคสไหนสวยไม่สวยยังไงนะครับตามเคสที่เร็วขึ้นส่วนข้อสังเกตก็คือ ซึ่งถ้าเป็นที่ดินเชียงใหม่เลยเนี่ยโดนยากเหมือนกันครับแต่ถ้าช่วงนี้มีของกรุงเทพเข้ามาเนี่ยโดนเนี่ยก็น่าจะพอที่จะ ทำรอบได้เหมือนกันนะครับก็จะกระตุ้นในเรื่องของคอนโดกับบ้านลาดพร้าว101นะครับต่อไปนะครับนี่คือในส่วนของหน่วยงาน Marketing นะครับ ก็น่าจะ ปรับการทำงานนะครับในสัปดาห์แรกก็ ดูมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากเขามาเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับก็ได้กดดันมากยิ่งขึ้นครับนี่คือในส่วนของ Marketing นะครับผมขอจบ Weekly Report ในคนงาน Marketing เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ